แต่รับประกันครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมครับช่วงล่างถือว่าดีอยู่ครับออกไปก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ถือว่าช่วงล่างใช้ได้อยู่ครับออกไปวิ่งอีกสักระยะหนึ่งได้สบายๆเลย กลับมาพบกับผมเซลบอยครับวันนี้บอยพา Civic FC มาเสนอท่านผู้ชมนะครับสำหรับคันนี้ครับเป็น Honda Civic FC เป็นปี 2016 ครับเป็นตัว 1.8 EL ครับใครถูกใจคันนี้หา Civic FC สีขาวอยู่ครับตรงนี้นะครับ QR Code บอยครับ add ไลน์ QR Code มานะครับแคปหน้าจอนะครับบันทึกภาพแคปหน้าจอ QR Code บอย add ไลน์หาบอยได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด detail กันครับว่า Civic FC ในโฉมปี 2016 นะครับจะมีอะไรกันบ้างโฉมปี 16 เนี่ยมันเป็นโฉมเริ่มต้นของตัว FC นะครับไฟหน้าครับบอยได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับ กันชนล่างก็จะได้เป็นไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้วครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับแถบด้านบนโครเมียมมาดูด้านข้างกันครับตัวนี้เป็นไฟหรี่ครับไฟหรี่เวลาเราเปิดไฟตอนคืนเนี่ยตัวนี้เป็นไฟหรี่นะ มาที่แม็กและยางกันครับยางตัวนี้เท่าที่ดูจะเป็นปี 2020 ครับมานี่ครับนี่ ดูขยางเลยครับ เห็นไหมครับ ยางปี 2020 นะครับขนาดยางอยู่ที่ 21555 R16 ครับ กระจกมองข้างครับตัวนี้ปรับและพับไฟฟ้าครับได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้มีเก็บรายละเอียดสีมานะครับจะเป็นด้านล่างนะครับรอบล่างนะเกี่ยวกับพวกสะเก็ดหินนะครับก็มีเก็บงานสีมาบ้างนะครับแต่รับประกันครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมครับ มาดู body ตัวรถกันครับมานี่เพจตัวรถครับ นี่คือเพจตัวรถเลยครับเนี่ยนี่คือหมายเลข ตัวถังรถยนต์ครับอันนี้เป็นหมายเลขเครื่องยนต์ครับรหัส R18 เป็นเครื่องยนต์ 1,800 cc นี่เองครับ มาดูตะเข็บเม็ดอาร์คครับมานะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คทุกอย่างสวยงามเดิมสมบูรณ์ทุกอย่างครับ ของเดิมเลยครับ แผงข้างประตูครับ วัสดุครับแผงข้างประตูด้านบนเนี่ยเป็นหนังครับได้ลำโพงตรงนี้มาด้วยนะครับแล้วก็ เห็นไหมครับลำโพงตรงนี้แล้วก็ที่เท้าแขนครับกับพนักพิงตรงนี้ครับ เห็นไหมที่เท้าแขนนี่ก็เป็นหนังเช่นกันครับได้ที่วางของที่ใส่แก้วมาตรงนี้ครับมาดูด้านประตูหลังกันครับ ประตูหลังเช่นกันครับ แผงแต่ว่าแผงด้านบนเนี่ยไม่ใช่หนังแล้วนะตัวนี้เป็นพลาสติกแต่ว่าผนังประตูตรงนี้นะครับและที่เท้าแขนก็ยังเป็นหนังอยู่ครับดูรอยตะเข็บเม็ดอาร์คกันครับ นะครับตะเข็บเดิมหมดครับสวยงามสมบูรณ์มาก นะครับมาดูด้านท้ายของตัวรถกันบ้างครับ ด้านท้ายของตัวรถครับได้ไฟเบรกนะครับได้ไฟเบรกมาครับตัวนี้เป็นหลอดไฮโดรเจนครับด้านบนก็จะเป็น LED ครับแล้วก็ไฟเบรกให้มา3ดวงครับดวงที่1ดวงที่2และดวงที่3ครับได้กล้องถอยมาด้วยครับมาเนี่ย ตัวนี้จะมีกล้องถอยมาให้นะครับ แล้วกันชนด้านล่างก็จะมีตัวไฟทับทิมครับดูทางด้านนู้นได้เลยครับไฟทับทิม มีไฟทับทิมมาให้ตัดด้วยพลาสติกสีดำด้านล่างนี้ครับมาดูห้องเก็บสัมภาระกันบ้างครับมา เห็นไหมครับตัวรอยเนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คครับทุกอย่างเดิมหมดครับอีกฝั่งเช่นกันครับมานี่ เดิมหมดครับ ห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างจะกว้างนะแล้วก็นี่จะเป็นซุ้มยางอะไหล่เขา ครับ อะไหล่เขา เครื่องมือครบครับล้ออะไหล่ครบเครื่องมือครบครับ มาดูด้านขวาของตัวรถกันบ้างครับมา นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์ค สวยงามสมบูรณ์มากครับ เรื่อง body เนี่ยบอยการันตีอยู่แล้วล่ะรถบอยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตามท่วมอยู่แล้วแต่เรื่องรายละเอียดเก็บสีเก็บงานสีมันก็ต้องมีมาบ้างครับพวกรายละเอียดริ้วรอยอะไรพวกนี้ครับแต่บอยเก็บให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ มาดูประตูหน้าด้านขวาครับมา ครับเข็บเม็ดอาร์คสวยงามมาก สวยงามสมบูรณ์เลย เดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องกันครับว่าจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวไปชมครับไปมาครับไปชมหน้าห้องเครื่องกันครับ นี่ครับฝากระโปรงครับนะฝากระโปรงมีแกะน็อตเพื่อเก็บงานสีครับแต่ว่าน็อตแก้มเดิมนี่ลองจำว่าน็อตแก้มตรงนี้เดิมเห็นไหม เพราะเวลาทำสีเนี่ยเขาจะชอบแกะฝากระโปรงเพราะว่าไม่ให้พวกละอองสีมาเปิดภายในห้องเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าถ้ามันมีละอองสีตรงนี้มันจะอีกแบบนึงเลยนะเพราะว่าการที่เราทำสีปุ๊บแล้วมันมีละอองสีมาแตะเนี่ยเราอธิบายลูกค้าไม่ได้เลยว่าเฮ้ยทำไม ห้องเครื่องถึงมีละอองสีมากลัวว่าจะมีการทำสีห้องเครื่องอันนี้ส่วนใหญ่อู่เลยแกะฝากระโปรงเพื่อมาทำสีนะครับก็พวกรายละเอียดสะเก็ดหินนะครับมาดูน็อตแก้มอีกด้านหนึ่งมั่งครับมา นี่ครับ น็อตแก้มเดิมครับเห็นไหมครับไม่เคยแกะเดิมหมดทุกอย่าง สวยงามครับมาแล้วก็นี่คานไฟหน้า คานเดิมหมดทุกอย่างเดิมหมด สำหรับเครื่องยนต์ตรงนี้ครับมาเครื่องยนต์ดูที่เครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ VTEC ครับขนาด 1,800 ซีซีครับให้แรงม้ามาที่ 141 แรงม้าครับเหลือๆเลยแต่ว่า Civic FC เนี่ยค่าเฉลี่ยของการกินน้ำมันเนี่ยบอยจากสอบถามคนใช้งานจริงนะไม่ได้ดูตามข้อมูลเทคนิคที่เขาลงเอาไว้นะครับตามใช้งานจริงอ่ะค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 12 13 ในเมืองนะครับ 12 13 ถึง 14 โลลิตรในเมืองทำได้แต่สุดที่ 14 โลลิตรนะต่างจังหวัด 16 17 โลลิตรได้แน่นอนครับเท่าที่เราทดสอบสอบถามผู้ลองใช้จริงนะครับแต่ข้อมูลเทคนิคเนี่ยเขาก็จะบอกว่ารายละเอียดค่าเฉลี่ยของเขาประหยัดน้ำมันมากกว่านี้แต่การใช้งานจริงที่ถามมามันได้เท่านี้นะครับใครมีคอมเมนต์หรือว่า ประหยัดน้ำมันได้มากกว่า 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรในเมืองนะครับก็ทักเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาบอกบอยได้ครับอันนี้ก็เป็นการแชร์ความรู้กันครับมาเดี๋ยวเราไปชมเกี่ยวกับภายในห้องโดยสารกันครับว่า FCEL ตัวท็อปสุด มีอะไรให้กันมาบ้างเดี๋ยวไปชมครับไป ความสามารถของกุญแจอัจฉริยะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปในรถยนต์กัน กุญแจตัวนี้สามารถสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทได้ หมายความว่าถ้ากุญแจกับรถเนี่ยอยู่ภายในระยะหรือรัศมีที่ว่าตัวกุญแจรีโมททำงานถึงนะครับ วิธีสตาร์ทเครื่องนะครับ กดปุ่มล็อกหนึ่งทีครับ ล็อกหนึ่งทีแล้วกดปุ่มลูกศรเนี่ยค้างไว้นะครับ เห็นไหมครับ ไฟจะกระพริบ อันนี้คือเครื่องยนต์สตาร์ทแล้ว แต่ด้วยความของเทคโนโลยีของความปลอดภัยเขาเนี่ย เมื่อคุณเข้าไปในรถยนต์แล้วเนี่ยนะครับ คุณต้องกดปุ่มดับแล้วสตาร์ทอีกหนึ่งครั้งนะครับทำไมเราถึงต้องสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทนะครับ เวลาคุณทำงานอยู่บนออฟฟิศพักเที่ยง รถจอดอยู่ลานจอดคุณเห็นแล้วรถจอดรถคุณจอดอยู่เนี่ย อยากจะลงไปถึงรถแล้วได้อุณหภูมิแอร์ที่เย็นๆเลยนะครับ กดปุ่มสตาร์ทเครื่องนี้มันจะ warm แอร์ในรถให้เย็นเลยนะครับ พอขึ้นไปถึงรถปุ๊บก็เย็นสบายนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปในตัวรถกันครับไป เมื่อ เราเข้ามาในตัวรถปุ๊บ สังเกตไหมครับว่า ตัวหน้าจอจะยังไม่ทำงานเลยทั้งสิ้นเลย ก็มีแต่ตัวนี้คันเร่งก็ไม่สามารถทำงานเนี่ยคันเร่งทำงานได้ แต่เราไม่สามารถ ใช้งานควบคุมหรือว่าอะไรได้ กดปุ่มดับเครื่องครับ เหยียบเบรกครับ สตาร์ทอีกหนึ่งที คราวนี้ตัวทุกอย่างหน้าจอนะครับ ตัวทุกอย่างจะมาเต็มหมดละไม่ว่าจะเป็นไมค์หรือว่าเป็นวิทยุมาทุกอย่างมาเต็มหมดละ อันนี้เทคโนโลยีนี้นะครับ ก็ดีสำหรับ บอยรู้สึกว่าเวลาที่บอยจอดรถไว้ตากแดดแล้วบอยจะต้องออกไปทานข้าวหรืออะไรเนี่ยพอเข้ามาในรถอุณหภูมิแอร์เนี่ย warm ตั้งนานกว่ามันจะเย็นชื่นใจนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันรายละเอียดภายในตัวรถกันบ้างครับ คอนโซลด้านบนครับวัสดุเป็นหนังครับเป็นหนังนะ แล้วก็มาถึงตัวดีไซน์ของตัวพลาสติกที่อยู่ตรงระดับล่างลงมาเนี่ย ก็เป็นออกเหมือนลาย Kevlar นะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหนังเช่นเดียวกันนะครับ มาที่วิทยุครับ วิทยุตัวนี้เป็นหน้าจอ touch screen ครับ หน้าจอ touch screen ตัวนี้ ลูกค้าเดิมเขาโหลด แอปพลิเคชันลงมาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google นะครับ Shoot Home เนี่ยนะครับ แล้วก็ JOOX นะครับ แล้วก็ ตัววิดีโอดาวน์โหลดเบราว์เซอร์นะครับ ตัวนี้เราสามารถโหลดเพิ่มเติมได้นะครับ รายละเอียดของรายการแอปพลิเคชันเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวให้มาดูครับ เยอะแยะไปหมดเลยคราวนี้ เห็นไหมครับแกลเลอรี่ทุกอย่างแม้กระทั่งแผนที่ ตัวนี้เราต้องเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi นะครับนะ มา เดี๋ยวเรากดกลับกันบ้าง มา พอมาที่วิทยุปุ๊บปุ่มแอร์นี่ก็ยังเป็นตัว ระดับพัดลมเนี่ยเป็น manual อยู่ครับแอร์เป็นแสดงผลเป็นดิจิตอลครับนะแต่แอร์เป็น มือปรับแบบ manual อยู่ครับนะ ตัวนี้สามารถ นะครับเครื่องปรับอากาศขึ้นมาอยู่บนนี้หมดเลย มาดูที่พวงมาลัยกันครับพวงมาลัยครับ ระบบการควบคุมระบบ Entertain Audio นะครับอยู่บนพวงมาลัยนี่หมดแล้วนะครับนี่ครับอันนี้ก็คือ Multi Function นะครับแล้วถึงควบคุมตัวเรือนไมล์ด้วยเห็นไหมครับ รายละเอียดตัวไมล์สามารถปรับหน้าจอบนแสดงตำแหน่งบนไมล์ได้เลยครับหน้าจอเป็นแบบ TFT ครับ แล้วด้านขวามือก็จะเป็น Cruise Control ครับ ตัวล็อกความเร็วนะครับอันนี้สำหรับเดินทางต่างจังหวัดก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ มาถึงเกียร์ครับมาดูคอนโซลเกียร์ครับเกียร์ก็จะมี step L S นะครับ S คือโหมดสปอร์ตครับแล้วก็จะเป็นตัว D ตัว N ตัว R ครับตัวนี้เป็นตัว Econ ครับตัวประหยัดเชื้อเพลิงครับกด Econ แล้วไฟสัญลักษณ์รูปต้นไม้สีเขียวจะขึ้น เบรกมือออโต้เบรกมือครับเบรกนะครับเบรกโฮครับออโต้เบรกมือนะครับแล้วที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าครับ อันนี้เป็นเบรกโฮครับแล้วก็ที่วางของตรงนี้ นะครับแล้วก็ลิ้นชักใส่ของ พร้อมตัวนี้พอร์ต USB 1 พอร์ต แต่มันจะมี USB กับ HDMI อยู่ตรงนี้ครับมาดูใต้คอนโซลนี้ครับตัวนี้เป็น power outlet ครับ เห็นไหมครับจะมี power outlet นะครับแล้วก็เป็นHDMI แล้วก็เป็น USB ครับอยู่ตรงนี้ครับ สำหรับเบาะนะครับฝั่งคนขับเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับดีไซน์ของเบาะเนี่ยปีกเบาะค่อนข้างจะโอบกระชับครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าส่วนเบาะฝั่งผู้โดยสารด้านซ้ายก็เป็นแบบธรรมดานะครับปรับธรรมดา เพดานด้านบนครับวัสดุเป็นผ้ากำมะหยี่ครับแล้วก็ได้ม่านมันแดดมีกระจกสองหน้ามาให้ได้ไฟสองแผนที่ครับ ได้มาทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับสำหรับกระจกสองหน้าตัวนี้ครับ รายละเอียดตรงตัวไมล์ครับมาดูกันครับรถปี 2016 อายุรถ 6 ปีครับวิ่งไปอยู่ที่ 127,564 กิโลครับ 6 ปีวิ่ง 120,000 ค่าเฉลี่ยแล้วประมาณปีละ 20,000 โลถือว่าวิ่งประมาณวันละประมาณ 50 โลครับถือว่าไม่ได้เยอะครับนะครับสำหรับตัวรถแล้วอายุขนาดนี้แล้วก็ตัวไมล์รถนะครับกับค่าเฉลี่ยแล้ววิ่งประมาณวันละ 50 โลไม่ได้เยอะเลยครับโอเคสำหรับด้านหน้าสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างจะให้มาเยอะมากเดี๋ยวเราไปชม feel สำหรับการนั่งด้านหลังกันบ้างครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ feel ด้านหน้าบอยให้ผ่านครับเพราะว่า รายละเอียดของทัศนวิสัยในการมองแล้วก็ องศาของเบาะพนักพิงทุกอย่างคุณภาพหนังใช้ได้เลยครับให้ความสมบูรณ์ของเบาะด้านหน้าบอยเอาไปเลยครับ 90% ครับตัวนี้ครับใช้ได้เลยเราไปชมผู้โดยสารตอนหลังนะครับไป เอาละครับบอยเข้ามาอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับสิ่งที่บอยได้รับความรู้สึกกันพอเข้ามานั่งปุ๊บอย่างแรกเลยเนี่ยตัวเบาะครับรองเต็มมาถึงน่องเลยครับตัวเบาะเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยครับ รองเต็มมาถึงน่องเลย legroom เหลือครับ headroom เหลือๆแน่นอนครับสำหรับหมอนรองศีรษะนะครับรองรับมาสำหรับผู้โดยสาร2ตำแหน่งครับแต่จะนั่ง2คน3คนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้านั่ง2คนก็เนี่ยมีที่วางแก้วมาใช้ได้ครับถือว่าโอเคครับถ้าองศาในการนั่งถือว่าสบายครับเดินทางจากจังหวัดไกลๆก็ไม่ได้เมื่อยไม่ได้อะไรครับใช้ได้เลยแผงข้างประตูครับได้ที่วางแก้วมาครับได้ที่วางแก้วมาถือว่าใช้ได้ครับมาเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันว่า feel การขับจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับ Civic 1.8 EL ในโฉม FC คันนี้ครับไปชมกันครับไป มาครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกัน ออกไปด้านหลังกันเลยดีกว่าปะ การออกตัวมาถือว่าใช้ได้เลยครับมาออกตัวมาถือว่าใช้ได้เลย ดีคุณสมบัติของช่วงล่างก็ยังโอเคอยู่เดี๋ยวลองลงทางขรุขระกันแล้วจะขอดูเรื่องอัตราการเร่งหรือว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ใช้ได้ครับ ช่วงล่างถือว่าดีอยู่ครับออกไปก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ถือว่าช่วงล่างใช้ได้อยู่ครับออกไปวิ่งอีกสักระยะหนึ่งได้สบายๆเลยปี2ปีเนี่ยน่าจะได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรยางที่ใช้อยู่มันเป็นปี 2020 เวลา เอาไปใช้เนี่ยอีก2ปีสบาย เดี๋ยวคาดเข็มขัดก่อน เดี๋ยว ทัศนวิสัยในการมองเนี่ยใช้ได้ครับเต็มเลนหน้า2ตาเนี่ยมองเห็นชัดเจนเลยเราไปลองใช้ความเร็วกันดูบ้างครับเดี๋ยวออกถนนใหญ่กันก่อน ถือว่าผ่านนะสำหรับการทดสอบ test drive ช่วงล่างนะครับช่วงล่างคุณภาพของช่วงล่างบอยให้อยู่ที่ 90% ครับยังไม่มีเสียงอะไรที่มันกวนใจเลยนะ อัตราการเร่งครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ มันก็คือชาร์จอะแต่ว่าถ้าเราไปเทียบกับตัวเทอร์โบอะตัวเทอร์โบขับสนุกกว่านะแต่ว่าตัวเทอร์โบมันเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีไงแต่ถ้าเกิดใช้ไม่ถึงขนาดจะเอาไปซิ่งอะไรขนาดนั้นคนชอบใช้รถแบบธรรมดาเนี่ย 1.8 EL เลยถือว่าน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับถือว่าน่าใช้เลยล่ะมาเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องเกี่ยวกับราคาค่างวดค่ายอดผ่อนเขาว่าผ่อนเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับไป เป็นไงบ้างครับสำหรับ Civic FC คันนี้อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมครับสำหรับ Civic FC คันนี้นะครับราคาบอยขายท่านผู้ชมเพียง 649,000 บาทฟังราคากันแล้วใครสนใจนี่ครับ QR code บอยตรงนี้เลยครับ add ไลน์ QR code มาครับเดี๋ยวเข้ามาถามกันครับว่าผ่อนเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันสำหรับราคา 649,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 10,751 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้รถปีนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.59 ครับ 4 ปีครับ 4 ปี 2.59 5 ปี 2.99 6 ปี 3.89 และ 7 ปี 4.29 นะครับใครถูกใจคันนี้ add ไลน์ QR Code เข้ามาหาบอยเลยครับเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดเรื่องการออกรถกันนะครับออกได้ทุกอาชีพทุกอาชีพที่ทำงานจริงไฟแนนซ์ตรวจสอบได้จัดไฟแนนซ์ได้แน่นอนครับสำหรับวันนี้บอยขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com